โย่นี่คือเสียงของเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กวัด เมื่อกี้เราก็กินข้าวกับยายเบนอยู่ดีๆแหละครับท่านผู้ชมกินข้าวกับยายเบนที่บิ๊กซี กินที่บิ๊กซีเสร็จแล้วเราก็เลยช้อปปิ้งเดินซื้อของนิดนึง แล้วคราวนี้ปายปวดท้องกระทันหัน แล้วปายก็เลยด้วยความที่ เราเข้าห้องน้ำอยู่ที่บิ๊กซีไม่ได้อยู่แล้วมันไม่มีที่ฉีดก้นหรือมันไม่มีน้ำล้างก้น เราก็เลยทิ้งยายเบนไว้ที่บิ๊กซี ทิ้งไว้ที่บิ๊กซีปุ๊บ ยายเบนมา ทิ้งไว้ที่บิ๊กซีปุ๊บแล้วเราก็เลยขับรถจากบิ๊กซีไปที่ปั๊มปตท ไปที่ปั๊มปตทเสร็จ พอเข้าห้องน้ำเสร็จตอนนี้กลับมารับยายเบนแล้วนะครับทุกคน เออเรื่องพีคของหัววันนี้ มันดูเป็นอะไรที่พีคนะ แล้วแบบไม่ไหวแล้วมีพี่คนนึงมาขอถ่ายรูป แล้วก็มีพี่ พี่คนนึงมาขอเปิดขอรับบริจาคอ่าช่วยเด็ก เอช ไอ วี เรื่องขี้ๆนิดหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โทรหาแม่ก่อน มายัง
แม่นั้นออกมาทันน้องปายขี่รถเดิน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 ไปอู้ยแม่ก็บอกปวดขี้หนักขนาดนั้นเลย
ก็ปวดขี้หลังเพราะว่าเห็นแล้วก็ขนลุกเลย
แล้วทำไมไม่ขี้
ก็ขี้ไปแล้ว
ทำไมไม่ขี้อยู่ ในบิ๊กซี
ไม่มันไม่มีที่ฉีดตูด
แล้วทางคราวนี้รู้หรือยังคราวนี้ว่ามันเป็นยังไงกับอาการปวดขี้นะ
<laughs> มีครั้งหนึ่งเคย เคย เคยที่จะไม่พาแม่เข้าห้องน้ำเพราะแม่ปวดขี้บ้างเราบอกว่าไปเข้าอยู่ที่บ้าน <laughs> แม่คลานขี้ไปเข้าที่บ้าน
ไม่
เป็นไงรู้สึกยังไงเมื่อกี้เวลาเห็นรถผ่านไป
เอาแม่ก็บอกเออมันหนัก ให้มันรู้สบ้างว่ามันเป็นยังไงตอนนั้นแม่ก็อาการแบบนี้เลยเห็นไหมที่แม่ไม่ฟังอะไรเลยแม่ก็ห้องน้ำเรียบร้อย
<laughs> <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว
แม่เห็นแต่หลังรถไวๆแม่ก็บอกเออแน่นอนแน่นอน
แน่นอนแน่นอนปวดขี้แน่นอน <laughs> เออมันไม่ไหวแล้วคือรอแม่นานมาก
อุ้ยอย่ามาพูดคำว่ารออย่าอย่า อย่า ไม่ได้รอแม่ออกมาหารถเอ๊ะเราจำซอยรถผิดหรือเปล่าวะ เราก็บอกเอ๊ะเราออกมาจากตรงนี้มันก็ไม่มีที่จอดรถเยอะพอหันไปอีกทีหนึ่งเห็นแล้วข้างหลังหนึ่งแวบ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 แม่ก็รีบเดินไปนะเดินไปนะคิดว่าแต่เพื่อนจะจอดอู้ไปอย่างเร็วอย่างไว <laughs> อย่างไว แม่ก็เลยเออเอาละเอาละ
เอาละไปละไปละมันไปละ มันรอนานไม่ได้นะมันขนลุกหมดละ
อย่าหาทำ จะเห็นอะไร
ที่ดูนั่งอยู่หน้าหน้าไอ้ตรงที่รอรอกับข้าวใช่ไหมนั่งไม่ได้แล้วต้องยืนอย่างเดียว <laughs> ยืนแล้วก็กระโดดกระโดด
ก็ออกไป จริงๆแล้วก็ออกไปเลยออกไปได้
แม่บอกโทรหาแม่แม่บอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกก็ไปขี้เถอะเดี๋ยวหารถกลับ <laughs> แม่อยากหารถที่ไหนกลับถามดู
เอาก็จะเดินดูว่ามันมี รถ แก๊ปรถอะไรแถวนี้ไหมถ้าไม่มีก็คือเออโอเคไปไปหาเข้าห้องน้ำให้มันเรียบร้อยอะไรให้มันเรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมา
เออ
แม่น่ะเป็นคนไม่ไม่มี ปัญหาอะไรอยู่แล้ว
ไม่มีปัญหา
แม่ไม่มีปัญหาถ้าได้กินอิ่มแล้วไม่ต้องห่วง
ซื้อสระว่ายน้ำให้ก็โอเคแล้วหมดเงินไปเท่าไหร่เมื่อกี้
อ่า เกือบสามพัน
<laughs> ไปก็ทิ้งแม่ให้
สามพัน
ทิ้งเงินอยู่ตรงนั้นแหละ
สามพันแล้วไม่ เที่ยวไปยังไม่มั่นใจว่ามันจะมีที่วางไหม
โอ้ยบ้านเราหลังใหญ่ ถ้าไม่มีที่วางก็หอบไปเล่นสีเกตหนูนะ
แล้วคราวนี้ถ้าพอเอาไว้ข้างหน้านะ กลัวจริงๆเลยน้ำจะท่วมบ้านถ้าปล่อยออก
ซื้อมาแค่สาเล็กๆเอง สาเล็กๆกระปุกกระปิก
เออสระนะมันเล็ก
อืม
แต่น่าจะพื้นที่ในบ้านมันน่าจะเล็กกว่าสระ
เด็กเอส เอาอวยพรปีใหม่ให้น้องๆหน่อยวันนี้
อืม
ปีใหม่วันสงกรานต์วันแรก
สวัสดีปีใหม่แบบไทยนะคะ อ่าขอให้ทุกทุกทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะ สมหวัง เมื่อเช้าก็ก็ก็อีกทีหนึ่งแล้วสมหวังมาเที่ยวให้สนุกเที่ยวให้สนุกแล้วกันเที่ยวให้สนุ
เอา ตัวที่อวยพรในกล้องตัวนั้นมันยังไม่ได้ตัดเอามาเลี้ยงไว้แล้ว
ก ใช่ไหมว้าวจริงโกหกเรา
เป็นคอนเทนต์
นะคะขอให้คนมี ปีนี้ขอให้ทุกทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ ถ้ามีความสุขอยู่แล้วก็สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เออ
นะคะ
สุขยิ่งๆสุขยิ่งๆ
อ่าใช่สมหวังตลอดไป คิ สิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังแต่ที่ตอนนี้เนี่ยคิดอยากนวดอยู่เนี่ย เนี่ย
นอนไหมล่ะเดี๋ยวจะจอดให้ แต่หารถกลับเองอะ
เออนี่แหละงานนี่แหละมันก็งาน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่เราจะยายยาย ดูดูดูว้ายน้องไป อุ้ยเว้ยเต็มเต็มเลย
อะไรเดี๋ยวนิดเดียว
อย่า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 น้ำฉีดมาเลยนะ น้ำใส่ปืนฉีดมาเลยนะแบบแรงเลยนะ โอ้โห
น้องเขาไม่ค่อยไม่ฟังนะเมื่อกี้
เต็มเต็มเลยแม่นมาก เต็มเต็มหน้าเลย กำลังจะกำลังจะอ้าปากว่ายา <laughs> ไม่ทันละ เต็มเต็ม แบบนี้ก็ได้นะแบบนี้ก็ได้
เนี่ยแหละ สงกรานต์มันต้องเปียกน้ำไง
โอ้ยเว้ยเปียกก็ให้ได้เปียก
เอาไหมเอาไหมนะเอาไหมนะ
บอยตัวนี้ไม่เอาไม่เอาน้องไปไม่เอา ไม่ไหวไม่ไหว
นี่วัยรุ่นดักทาง
ไม่ไหวไม่ไหวมากับน้องไปไม่ไหวไม่ไหว
วัยรุ่นดักทาง
ไม่ไหวไม่ไหว
ตอนนี้กำลังหิวอยู่เอาเอาเอา
โอ้มีคนคุม ยายยายยายนั่งคุมอยู่หัวโต๊ะเลยนะอย่าอย่าจ้ะอย่าจ้ะอย่าเล่นไม่อย่าเล่นไม่ดีไม่งามนะอย่ามีคนคุม ยายนั่งอยู่หัวโต๊ะ
เออ ไป
หนึ่งปี มีอยู่หนเดียวนะคะเพิ่งจะมาเปิดทำการในการเล่นสงกรานต์กัน
ไป
แต่ไม่รู้สิ
หืม
แต่ไม่รู้แต่สำหรับแม่แล้วไม่ไม่วันหยุดเขาวันทำงานเราแม่เคยทำงานตลอดมันเลยเกิดความเคยชินว่ามัน
แม่ไม่เคยแม่ไม่เคยเล่นสงกรานต์นะ
แม่ ไม่ได้เล่นไม่เล่น
สมัยตั้งแต่เด็กๆแม่ก็เปิดร้านทำเสริมสวยเฉยเลย
อ่ะ ใช่ ก็
สวนกระแสไง
ก็ ก็วันหยุดเขาเนี่ยวันทำงานเราอาชีพเนี้ยวันหยุดเขาก็คือวันทำงานเราประมาณเนี้ยมันก็เลยไม่ได้
อืม อืม
ไม่ได้ยินกับว่าต้องเที่ยวต้องอะไร
ผมเปียกๆหรือใคร ใครเปียกน้ำมายายเบนเคลมหมดเลย
<laughs>
<laughs> สระผมร้านยายเบน
งานหลักงานหลัก ที่ที่ที่แม่มีลูกค้าเยอะที่แม่อ่ามีลูกค้าได้ทำงานตลอดเพราะเห็นนี่แหละ
อืม
คือ อ่าร้านเยอะแม่ไม่เคยกลัว
เอาครับป๋า
บุ้ยป๋าเปียกน้ำหรือเปล่า
ไม่เปียก
หรือว่าเหงื่อ
สีกลม
สีกลมวะ
อืม
ไม่มีใครมาสาดแกบ้าง ต้องสาดนะ ต้องประพรมน้ำ เนี่ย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  อุ้ย รถอะไรน้องปาย
ตัดหญ้าหรือเปล่า
ถ้าไม่ถ้ารถจัดย่าแม่จะให้เพิ่น จะจ้างเพิ่นเอากล่องไปทิ้งให้แม่
เออเขาให้จ้างรถ ถึงเช้าที่สุดแล้วครับผมยังไงเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันนะครับแล้วก็ฝาก ใครผ่านใครผ่านไปผ่านมาแถวแถวเก้าเก้าวินเทจก็มาให้กำลังกำลังใจพวกเราชาว ซิงมิวสิกด้วยนะมีเวทีอยู่ที่นั่น ไลฟ์สด สระน้ำด้วยสระน้ำซื้อมาแล้วสระใหญ่มากไม่รู้จะไปตั้งที่ไหนเหมือนกัน
เออถ้ารอรอดูน้ำท่วมเวลาปล่อยน้ำออกคอยดูน้ำจะท่วมบ้าน
จะมารอดูน้ำท่วมอะไรก็ไม่ได้ใส่เยอะขนาดนั้น
ไม่ใส่เยอะมันก็จะล้นอ่าง
สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับเดินทางปลอดภัยทุกๆเส้นทางมีแต่ความสุขนะครับทุกคน เดี๋ยวไปขออนุญาตเปิดบ้านก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ